ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภา นะครับท่านผู้ชมครับนี่นี่นี่มื้อนี้ผมได้นี่มากครับเห็นว่าเห็นขาบ่ เห็นขาแวบๆบ่ นี่เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง นี่ครับนี่ครับ นี่ ไก่ตัวใหญ่ๆผมได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งครับนี่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ นี่ใครสนใจกะ ทักเบิ่งเด้อนี่ไก่บ้านบ่ ใครสนใจก็ทักมาทักมาเดี๋ยวจะส่งไปให้มีบริการส่งถึงที่ในคลองน้ำไหลเฮ้านี่แหละ เครื่องในก็มีครบครับนี่ มีเครื่องในครบ นี่ครบมีตับมีไตใส่พุงทุกอย่างเลยครับ นี่มื้อนี้ผมสิเฮ็ดเมนู อ่อมไก่ครับพี่น้องครับสิพา อ่อมไก่บ้าน เนี่ยแต่ว่ามันก็บ่หมดดอกตัวหนึงนี่สิ คั่วไว้ก่อนเฮ็ดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นมื้อนี้สิอ่อม นะอ่อมไก่แล้วก็เอาไว้ถ้าแกงหรือต้มนะเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันครับ อ่าเอามาเบิ่งเคียง เครื่องแกงก่อนเครื่องแกงก็จะมีนี่ครับนี่ นี่ตะไคร้หัวขิงไข่ตะไคร้เขาเอิ้นว่าหัวขิงไข่ด้วยนี่ นี่ก็ มีหัวหอม หัวหอมมีกระเทียมนี่มีกระเทียมพริกแห้ง พริกแห้งพริกสดผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายผู้ใดบ่มักเผ็ด ก็ใส่หน่อย นี่จังเอาพริกโดดใส่พร้อม อันนี้ตำนี่ครับตำตำใส่กันแล้วใส่เกลือจักหน่อยครับนี่เอาชุดเนี่ย ชุดนี้ตำใส่กันตำให้ละเอียดครับ ส่วนอันนี้พริกโดดนี่เอาไว้ใส่ที่หลังครับเอาเป็นเม็ดๆจังซี่เลยครับ นี่แล้วก็มีอันนี้ที่เด็ดแกงอ่อมมันก็ต้องมีผักอีโต้ครับนี่ นี่ผักอีโต้ครับ บ่ แล้วก็มีต้นหอมครับมีต้นหอม นี่ ส่วนผักสิอ่อมใส่หยังแน่วะติก็สิอ่อมใส่อันนี้ครับนี่ อ่อมใส่บักเขือ แล้วก็กวางตุ้ง นี่ครับสองอย่าง หรือไผสิมักใส่ผักชีลาวหรือผักอื่นๆก็ได้แล้วแต่อันนี้ก็มันมีผักจังซี่ก็เลยใส่อันนี้ใส่สองอย่างครับ ส่วน เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับมีชูรสครับผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ นะครับนี่ ชูรสใส่ชูรส ใส่น้ำปลานี่ครับน้ำปลา ก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่แหละครับน้ำปลาแดกนี่ น้ำปลาร้าคูเอนี่น้ำปลาร้าคูเอ ผลิตภัณฑ์แปรรูป จากปูนาไทยน้ำปลาร้าบายคูเอนี่ ผู้ใดสนใจกะนี่รูปเพิ่นผู้งามๆผู้ใดสนใจกะทักมาเด้อมันจะมีอ่า บริษัทของเพิ่นเนี่ยสิเป็นฟาร์มปูนาเด้ผู้ใดสนใจเลี้ยงปูนากะนี่ทักเข้ามาได้ เพิ่นพาไปฮอดภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้นี่เพิ่น ไปขุดผ้าขุดบ่อเอาไปเลี้ยงเอาแม่พันธุ์ไปมีแม่พันธุ์ให้ไปแนะนำบริการแล้วก็มาได้เป็นผลิตภัณฑ์ของ ปลาร้าน้ำปลาร้าปูนาเนี่ยบ่แม่นมีแต่อันนี้อันเดียวมันสิมีหลายอย่างครับ มาเนี่ยมีมันปู แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกอย่างอื่นใครสนใจก็บ่ว่าสิเป็นเอาไปขายหรือเอาไปกินหรือว่าสนใจเลี้ยงปูนาก็ทักได้ครับนี่ครูเอ นะครับอ่ะเดี๋ยวเฮาสิไปคั่วไก่ก่อนครับ อืมผมได้มีดญี่ปุ่นมาครับ สั่งมีดญี่ปุ่นมาเดี๋ยวสิลองเบิ่งว่ามันสิคมบ่ ไก่นี่ผม ผมนี่บ่สับเอทั้งเนื้อทั้งกระดูกนำกันนี่ต้องแยกครับ แยก แยกเนื้อแยกกระดูก ยังกินง่าย หาผู้ว่ามัก กระดูก กระดูกมันก็ กินยาก คั่วไก่ก่อน อันนี้ เอฟ ซี ทางคนก็ว่าเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดไว้โลดเป็นหยังก็มันแต่ว่าก็อยาก อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อยากเฮ็ดให้เบิ่ง แยก กระดูกแยกนั่นก่อน อยากเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะ มีดคมดี สมชื่ออีหลีว่ามีดญี่ปุ่นนี่คมคัก โอ้ยคมคักพี่น้อง นี่แยกเป็นชิ้นเป็นชิ้น แยกไว้ ไก่มันไก่ตัวน้อย ไอ้ไก่ไก่พลอยไก่สาวมันก็ได้เฮ็ดง่ายบ่เหนียวครับ อืมเราแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้แล้วเราก็มาเลาะครับ เราเอา เอาเนื้อมันออกจาก กระดูก กระดูกก็จะเอาไปอ่อมนี่แหละครับไปต้มนี่แหละ นี่เห็นบ่ตูดมันนี่ มองนี่ก็เอาออกมันมันสิฉิวมันฉุนฉุน มันเป็น นั่นมัน อันนี้ก็เอาทิ่มไป อืมเขาเลาะเลาะ เลาะออกเอาเนื้อออกจากกระดูกนี่ก็สิได้จั่งซี้ นี่นี่ขา อันนี้ก็ก็เอาไว้มันติดเนื้อติดกระดูกจักหน้อยหนึ่ง บ่แม่นว่าสิเลาะเอา เนื้อออกหมดบ่ให้เหลือติดกระดูกเลยก็บ่แม่น มันต้องเอาเลาะออกจักหน้อยหนึ่งแล้วก็แยก แยกโซนไว้ นี่ก็จับปกปกไป มีดญี่ปุ่นคมดีครับ นี่ส่วนนี้ก็แยกไว้ฝั่งนี้ เล็บนี่ก็เอาออก นี่ต้มน้ำซุปต้มหยังก็ว่าไป นี่ครับเลาะออกแล้ว เหลือฟัง นี่นี่ปีกไก่บ้านนี่มันก็แซ่บแต่ว่า ก็คือว่าแหละไก่บ้านเนื้อมันน้อย คันไผอยากกินเนื้อหลายๆ แบบบ่เหนียวเลยนี่ก็ต้องเป็น ไก่เนื้อครับ ราคาก็ถูกกว่า นี่ นี่เห็นบ่ หม้องปีกมันมันมันสิมีเนื้อหลายอยู่หม้องเอิกมันนี่ครับนี่ บ่ต้องเอาออกหมดคักดอก ก็ให้มันติด กระดูกไว้จักหน่อยเนื้อมันนั่นเนาะ ไก่บ้านมันแซ่บแต่ว่ากระดูกหลายนี่ครับ กระดูกหลายกว่าเนื้อ เรียบร้อยครับ นี่แยกไว้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งได้ว่าไก่ร้อยสี่สิบบาทเนี่ย มันได้หลายส่ำใด เป็นไก่บ้านเนาะ นี่ ได้แล้ว นี่ก็เป็นโครงโครงมัน นี่แหละสิเฮ็ดอ่อมพี่น้องฟังนี่แหละ อ่อมกินนั่นใส่ ใส่กระดูก ใส่ซี่โครง เน้นกินผักเอา ส่วนเนื้อมันสิไว้ให้อาจารย์พิมพ์เขาแกงตอนแรก บ่แกงกระต้มไป นี่ นี่ ตอนนี้ใหญ่โลดปลาลกปลาเล็กมันจังแซ่บ นี่เอาไว้อ่อมนี่แหละเอา นี่ครับไก่ตัวหนึ่ง ข้อมันนี่ก็สิเอาจักหน่อยดอกวะเอาก็ได้อะ หัวมันโยนให้หมากิน ไว้ต้มให้หมา นี่เรียบร้อย นี่ครับไก่หนึ่งตัวเห็นไหมครับ กระดูกฝั่งนี้เนื้อยังมีน้อยเดียวนี่ เนื้อก็จะได้ตรงขาสะโพกครับแล้วก็ตรงปีกตรงอกมันแค่นั้นนะครับโอเคครับ ได้แล้วบัดนี้เราก็สิตำ เคียงแกง นี่ครับพริก พริกแห้งครับ พริกแห้ง อ่า หัวหอม ตะไคร้ กระเทียม เอาตำ ตำให้มันแหลกๆเด้อ เกลือจักหน่อยเกลือเม็ดครับทำกับข้าวเกลือเม็ด ถึงจะอร่อยครับ ครกก็ครกไม่ละเด้อนี่ว่ามันครกเก่าเด้อครกเก่ามันแตก ก้นมันหัว เฮ็ดกับข้าวดูหลายก้นหัวพี่น้อง นี่เอาละตำประมาณนี้แหละ นี่ แบ่งกันอันนี้เอาไว้แกงตอนแลง อันนี้ออมก่อน แล้วก็เอาเคียง เคียงที่เราตำ ใส่ลงไป ลงเคียงเลย ไปชูรส ใส่น้ำปลา น้ำปลาแดก อันนี้จะถิ่มจะฝ่าเอาไปล้างเด้อครกนี่ เทน้ำใส่เวลามันสิสุกแล้วเราเอาน้ำ เนี่ยน้ำล้างครกนี่คือที่เด็ดเลยน้ำล้างครกนี่ อันนี้ก็ย้ำว่าเป็นสูตรของผมเองนะครับสูตรไผสูตรมันเนาะ ผู้ใดมีสูตรเด็ดๆดีๆแลกเปลี่ยนกันเด้อ นะนี่ก็ติดตั้งกระทะเราได้บ้านี่ตั้งหม้อตั้งเตาแล้ว ตั้งก็ตั้ง คั่วให้ไก่สุก แกงอ่อมน้ำคุกคิกนะครับแกงอ่อมน้ำจะไม่เยอะนะครับ ไก่เราไม่ต้องเคี่ยวนานหรอกครับเพราะว่าไก่เขาเป็นไก่อ่อน ถ้าไก่ตัวใหญ่นี่ มันจะเหนียวเราต้องเคี่ยวนานๆแต่อันนี้ไก่เป็นไก่รุ่นๆไก่ตัวเมียไก่รุ่น อืมโอเคได้ที่แล้วครับ หอมแล้วครับท่านผู้ชมโอเคแล้วก็เอาน้ำล้างครกเทลงไปเลยครับ นี่ พอท่วมนิดหน่อยครับแต่เราก็เราก็ดูว่าถ้าน้ำมันไม่เยอะเราก็ น้ำใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ก็เร่งไฟนิดนึง เป็นไก่บ้านถึงตัวมัน เป็นไก่สาวมันก็อาจจะยังมีความเหนียวอยู่ตรงกระดูกแล้วก็จะเคี่ยว ปิดฝาแล้วก็เคี่ยวไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง นี่เดี๋ยวนี้นะ สักพักแล้ว เดือดแล้วครับเดือดแล้ว เดือดปุ๊ดๆแล้วก็เอาไอ้ที่จะ สุกยาก นะสุกช้าเนี่ยใส่เข้าไปก่อนมะเขือนะครับ มะเขือมะเขือ ใส่มะเขือเข้าไป เร่งไฟอีกหน่อยหนึ่ง เอากกมันใส่น้ำนี่ กกกวางตุ้ง ลำต้นมันลำต้นมันก็อร่อย สุกยากก็เอาใส่เข้าไปก่อนเคี้ยวดิดังกรุบกรุบกรุบดิ พริกโดด พริกโดดใส่เข้าไป เอาปิดฝาไว้อีกจักหนึ่งนาทีครับพี่น้อง ปิดฝาไว้อีกสักหนึ่งนาที เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย วางตุ้ง เน้นผักเน้นผัก น้ำคุกคิกคุกคิก แกงอ่อมน้ำจะคุกคิกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวปุ๊ดปุ๊ด โอเคครับ แล้ว ปิด แก๊สได้เลย ก็เหลือ ผักอีตูใส่ผักอีตูกับต้นหอมลงไปครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เมนูวันนี้ แกงอ่อมไก่แกงอ่อมไก่เด้อ ใส่อันบักเขือ แกงอ่อมไก่ใส่มะเขือใส่ กวางตุ้ง ครับ ตักให้เบิ้ง นี่นี่ นะครับ เน้นผักได้เน้นผัก นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาดูวิธีการแกงอ่อมไก่ก็ย้ำว่าเป็นแบบของผมเองเนาะ แบบไผ่แบบมั่นเด้อผู้ใดมีสูตรเด็ดๆก็มาแชร์กัน เดี๋ยว อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าก็จะพาท่านผู้ชม มาทานแกงอ่อมครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ